อืมน่าจะไม่ลงแล้วล่ะค่ะเพราะว่าครบครบสิบเอ็ด สิบ ครบสิบเอ็ดโมงก็จะลงเลยนะสาวยาคนงามนะคะ ก็ยังไม่เห็นคอมเมนต์เหมือนเดิมค่ะ จะทำยังไงดี <laughs> กี่นาทีแล้วนะคะเป็นที่อะไรนะคะ ขอกำลังใจเหมือนเดิมค่ะ มาค่ะเรามาคุยกันนะคะเรามาคุยอย่าลงคล้ายๆกันนะ ก็สลับสลับ สับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ เป็นภาพดอกไม้ถูกเหมือนกับว่าถูกเตือนหรือว่าอะไรสักอย่างนะคะ ก็ อย่าอย่าลงคลิปเดิมๆบ่อยๆนะคลิปเดิมๆคล้ายๆกันบ่อยๆมากมายเพราะว่าเราใช้สายตา มองแล้วก็ บางอย่างมัน เนื้อหาดูนะคะ ก็ไปดูภาพนิ่งก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยกลับไปดูคลิปให้นะ ไปดูภาพยนตร์ให้นะ ภาพนิ่งบางอย่างมันก็ต้องใช้ความพยายามที่จะเอาความสวยมาใส่อยู่ในกรอบโทรศัพท์ มากมายเพราะว่าเราใช้สายตา มองแล้วก็ บางอย่างมัน เนื้อหา ก็น่าจะนั่งไม่นานแล้วล่ะค่ะเพราะว่าแบตก็เตือนมาแล้วนะคะแบตเริ่มเตือนมาแล้วนะคะ อืม น้องใบเฟิร์นน้องมิ้นนะคะขอบคุณมากๆนะคะจ้าไม่รู้รอบนี้โอเคไหมนะ สวัสดีพี่เกตค่ะสวัสดีค่ะสวัสดียามเช้ายามสายๆนะคะ รอบสองเอยอะไรเอยมันน้อยลงนะมันไม่เหมือนกันนะคะการอ่านหนังสือจากจากกระดาษกับการอ่านจากหน้าจอมันแตกต่างกันนะคะก็บอกว่าการอ่านหนังสือจากอะไร วันนี้ก็เป็นวันเรียนของแม่บ้านนะแม่บ้านก็ไปเรียนไปสอนไปเรียนค่อยกันเลย คะ นู่นน่ะบาง อ่าจ้ะ เดิมนะ สถานการณ์เป็นยังไงรอบนี้นะคะ จะเป็นยังไงเนาะ ถ้า ด้วยความ จริงๆแล้ว สำหรับ พี่น้องเราครีเอเตอร์เราที่ขวาก็ทำงานข้างขวามันก็ทำงานซีกนี้ข้างซ้ายมันก็ทำงานซีกนี้ถ้าเราบริหารมันมันก็จะช่วยนะคะ มันก็จะช่วยได้นะคะ เสียงเรไรดังกกดังก้องร้องอยู่ข้างหลังทำไมเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะเป็น เป็นต้นมะนาวนะคะ ก็ไปดูภาพนิ่งก่อนเนาะ แล้วก็ค่อยกลับไปดูคลิปให้นะ ไปดูภาพยนตร์ให้นะ แรงจูงใจอะไรแบบนี้มันมันก็ สร้างพลังให้กับ สร้างแรงจูงใจสร้าง แรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆได้เพื่อนเนาะ นี่ก็เป็นการขึ้นไลฟ์สดรอบสองนะคะ รอบสองนะคะเมื่อกี้แม่เล็กก็มาช่วยอยู่แป๊บหนึ่งนะ กับ การท่องโลกโซเชียลนะคะทุกๆคนนะ ลงคลิปแล้วก็ มาเริ่มใหม่มาจ้อง ถอยออก ถอย ออกมาก่อนพอเริ่มชัดเราก็ขยับขยับเข้าไปทีละนิดทีละนิดทีละนิดใจทำ เหมือนคลิปชวนชวนเพื่อนไปหาเห็ดน่ะ คลิปนั้นก็ คลิปนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจทำหรอกนะ คือ ลบเยอะๆก็ตอนนี้ก็ทยอยกลับมาปกติกลับมาดีขึ้นนะคะ ให้ลงคลิปเยอะๆตอบคอมเมนต์ใต้คลิปเยอะๆนะคะทุกอย่างก็จะเกิดเลยกันว่า ครีเอเตอร์ ที่จะ สามารถ สร้างรายได้ได้เนี่ย มันเอยอะไรเอยมันน้อยลงนะมันไม่เหมือนกันนะคะการอ่านหนังสือจากจากกระดาษกับการอ่านจากหน้าจอมันแตกต่างกันนะคะก็บอกว่าการอ่านหนังสือจากหยอกให้มันสนุกสนานบ้าง เหลืออีกนิดนึงนะคะก็ตอนนี้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกๆบ้านทุกๆกำลังใจที่แวะมาให้กำลังใจ เพิ่มนะคะ สะดวกก็เข้านะคะไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่าละไมให้ ให้ตัวละครที่เราพยายามสื่อสาร อยู่กับเรา มันก็จะดีมีมีบางบางบางบ้านบ่นมาเหมือนกันว่าอยู่ดีๆนะลงคลิปปกติลงคลิปเดิมๆแล้วก็ถูก มีวิถียังไงนะ ระวังเรื่อง ระวังเรื่องลำโพงแดงกันด้วยนะคะถ้าไม่ใช่เสียงเราทำแบบ ทำทำไปนะทำแบบว่าจังหวะมันให้นะแล้วก็ปล่อยนะ มันก็ สวัสดีหกดวงตาหวานๆนะคะเจ็ดดวงตาแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ เสร็จแล้วก็ ทำตามหน้าที่ของเรานะคะ ภาพนิ่งสตอรี่นะคะ คลิปสั้นคลิปสั้นคลิปไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะ ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเราก็ยิ้มหัวไว้ก่อนนะคะ สี่ดวงแล้วมันขึ้นเหมือนกับว่าผ่านไปแล้วนะลง ลงไปแล้วนะคะแม่เล็กก็เลยลง ลงไปนะคะ ก็ขอบคุณกำลังใจส่วนสีของเล็บ เล็บเล็บนิ้วก้อยเนี่ยค่ะ อ่าเศษหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองของนิ้วก้อยเนี่ย เล็บเนี่ยแต่ละดอกที่เพื่อนบอกว่าสวยว่าสวยนะยืนเฝ้าอยู่ตั้งนานนะ บางทีกว่ากล้องจะซูมให้ให้เห็นทุกกลีบทุกอะไรกุ้มค่ะนะคะอาศักนะคะ อาศักกำลังรับชมอยู่วันนี้พี่ อ่าวันนี้กะก็ ไม่ได้เห็นเขาพยายามหาคอนเทนต์ที่มันแตกต่างจากเดิมๆนะการลงภาพแม้แต่ภาพนิ่งก็อย่าให้เหมือนเหมือนกันบ่อยๆนะ ก็ลุงขอบคุณแรงใจจากทุกๆทุกๆเอ่อ creator ทุกท่านนะคะ ขอบคุณหลายรอบแล้ว <laughs> ไม่ว่าจะเป็นลงคลิปตอบคอมเมนต์แล้วก็ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเนาะมันมันได้ มันต้องขยันทุกเรื่องนะ ก็ อย่าลืมไปเที่ยวบ้านเพื่อนนะคะ เพื่อนจากไหนก็จากใต้คลิปเรานั่นแหละค่ะนะคะ มันก็เป็นที่นิยมนะ ก็ ให้ได้ สักสี่สิบห้านาทีนะ ก็เราคุยประสบการณ์เนาะเราไม่ได้มีความรู้ เราก็ใช้ประสบการณ์ของเรานี่แหละมาคุยนะเพราะว่า ทุกคนก็ไม่อยาก จะขออนุญาตไปหลังบ้านเพื่อที่จะไปสนับสนุนกันและกัน แต่บางบ้านน่ะเพลินมัวแต่โยกค่ะยิงปลิงนะคะก็เลยค่อนข้างจะร่มรื่นจะมีแมลงอะไร แมงแล้วก็นกจะมาหากินอยู่นะคะนะแต่ว่ามันก็คิดอยู่คิดอยู่เหมือนกันว่าเราจะทำคอนเทนต์ยังไงเราจะคุยกับเพื่อนในไลฟ์สดยังไง เราจะมาสไตล์ไหนส่วนสีของเล็บ เล็บเล็บนิ้วก้อยเนี่ยค่ะ อ่าเศษหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสองของนิ้วก้อยเนี่ย เล็บเนี่ยบุญบุญ หนัก อยู่แบบนั้นก็ยังจับโทรศัพท์ เป็นธรรมดา ก็เล่าประสบการณ์การทำคลิปค่ะ ว่า ทำคลิปบ้างภาพนิ่งสตอรี่บ้างตอนนี้เรากันนะคะต้องดูรอบที่สองค่ะเราถึงจะได้เห็น การสนับสนุนนะคะ รอบแรกพยายามหาคอนเทนต์ที่มันแตกต่างจากเดิมๆนะการลงภาพแม้แต่ภาพนิ่งก็อย่าให้เหมือนเหมือนกันบ่อยๆนะ ก็ลุงเราด้วยนะก็คือการใช้มือสองข้างเนี่ยค่ะ มือสองข้างเนี่ยร่างก็ร่างกายเราก็บริหารไปนะเราก็สลับกับจีบเอวนะคะ มีมีบางบางบางบ้านบ่นมาเหมือนกันว่าอยู่ดีๆนะลงคลิปปกติลงคลิปเดิมๆแล้วก็ถูก ให้กำลังใจ ไปให้กำลังใจเพื่อน แต่ว่าเราก็ต้องทำงานของเรา ก็ต้องนอนดึกเหมือนเดิมนะไม่ได้พักนะ คนในบ้านบางครั้งก็ มีเด็กๆเข้ามาอยู่ในเฟรมด้วยมาอยู่ในคลิปด้วยนะเพราะว่าเราเลี้ยงหลานอยู่สวัสดีลันลาจ้าวันนี้ ถ้าไม่ใช้ตัวช่วยก็จะไม่เห็นคอมเมนต์นะคะ น้องใบเฟิร์นก็ตอบกลับยายเทียนนะคะสวัสดีคุณยายเทียนค่ะนะคะ การทำคลิปทุกอย่างถ้า ถ้าเรามีอยู่ในคลิปด้วยเนี่ย มันจะดีมากๆนะจะได้รับการ สลับกับภาพวิวภูเขา ภาพวิวท้องฟ้าอะไรแบบนี้นะคะสลับสับเปลี่ยนกันไปนะหรือว่าหน้าเจ้าของก็เปลี่ยนผ้าคลุมเปลี่ยนทุกคนนะคะการทำคลิปเนี่ยบางครั้ง เราก็ไม่รู้หรอกว่าคลิปไหนจะปังจะดังนะคะมันมันเหมือนกับ เหมือนกับว่าถ้า วันนี้ก็อากาศอึมครึมค่ะก็มีเสียงจากธรรมชาติรอบๆตัวนะคะเสียงเรไรเหมือนเดิมค่ะทางนี้นะเขาบอกว่ามันเป็นการบริหารสมองซ้ายซ้ายและขวาเพราะว่าสมองของคนเราเนี่ย เขาบอกว่ามันทำงานไขว้กันเนาะสาวยา